สวัสดีพี่น้องเอ้ย ผู้ทุกคนครับวันนี้มีเมนูจวดจ้าดนะครับ ตำหมากกล้วยพี่น้องเอ้ย มาเด้อใครอยากกันนี่ เอาถ่ายใกล้ๆด้วยนี่ มีของแก้มก็มีอ่ากระถินแกะนะครับผมกระถินแกะแล้วก็ มีใบ ชะพูใบชะพูกับใบผักอีเลิศบ้านเฮานี่แหละครับผม นี่สูตรมันก็คือเข้าสูตรก็คือใบหมักนาวพี่น้องเอ้ยนี่ใบหมักนาว บ้านนี้เขาก็ มีใบผักแป้นพร้อมเนาะครับเนาะ <coughs> เอาเบิ่งด้วย การกินก็ตามแล้วแต่ไผหมักพี่น้องเอ้ยนี่ เอามาห่อใส่เดียวแบบนี้ครับ ห่อใส่แบบนี้เขาก็ตักใส่ ตำใส่อันนี้คือได้ส้มหมักเฟืองนะพี่น้องเอ้ย ส้มหมักเฟืองเป็นตอน <coughs> ปาดใส่ห้อยกระถินเนาะครับปลาแดกนัวปลาแดกตวง อันนี้เขาก็ ตักใส่แบบนี้ได้พี่น้องตักใส่นี่เลย คือเมียงคุยบาดปลาแดกโตๆก็มีครับ เรียกให้เป็นปลาแดกโต ปลาแดกตัวยายขอนนะครับผม นี่นัวบ่ให้เว้าครับผมใส่ตำมะฮุงมังแฮวได้การนี่ครับ เออเอาใส่ตัวนี้ก่อนเด้อนี่ ห่อบาดมีใบหมักน้ำมีใบผักอีเลิศบาดโอ้ย ไปสีลมปากเนาะบาด อืม อืม อืมอยากนัวพี่ลูกพี่น้องเออ ออกมาทางเข้ม อืม อืม ก็เรียกเอาก็ซีกเลยพี่น้องนะ เออ ข้าวเหนียวก็โป้ย อยากไปทางทุ่งบางยีดอนจากหน่อยพี่น้องเอ้ย เข้ม อืม <coughs> อืม แต่มักบ่ะ อืมขายบ้าง เนี่ย มักกะทิน อืม อืม <coughs> ขายบกยามเป็นปอก <coughs> เออเสียดังขนาดพี่น้องเอ้ย ตักตอนมะกล้วย ตอนมะเขือ อืม อืมเขือสีแหลกพี่น้องเอ้ย มาใช้คำเข่านะพี่น้องเอ้ย อืม คำเข่าเห็ดเป็นเปียงคือซ้อนนะบาด ประเดี๋ยวก็ซีกแล้วบาดอืม ประเดี๋ยวตอนปลานิ่น ยอดครับ ตายขึ้นคักเลย นี่เขาก็ซีก ซีกเอาตอนเนื้อมันเลยครับ แต่แนะนำการกินปลาแดกคือเห็ดในซุกเลยพี่น้องเอ้ย สิบ่เป็น พยาธิเขาบอกแต่ฮะ อีสานบ้านเฮาแบบ คือว่ามันแหละ อดบ่ได้ครับผม เอาใส่คำข่าวบาน คุยเลยครับ เห็นใกล้ๆเลยครับ อืม อำลำพี่น้องเอ้ย อืมเริ่มกินน้ำกัน อืม อืมอ่าบรรยากาศใกล้ๆครับ <coughs> อ๋อปิดคลิปครับผมสวัสดี จะงอก
ย่อเล็กบ่
เออ
เอ้ย เอามะนาวมา
อืม
เอาอันนั้นมะเขือมา
เครื่องมาบีบเลย ไล่ ต้องกระดูกมา
ฮะ
ต้องกระดูก